ก็ อยากจะให้พระเดชพระคุณได้ เมตตา ให้คติธรรมเนื่องในโอกาสปีใหม่กับประชาชนนะฮะอันนี้อันหนึ่งพระเดชพระคุณ <laughs> อันที่สองก็คือว่าเมื่อไม่นานมานี้กับผมได้ดูทีวีจากช่องหนึ่งผมก็จำไม่ได้ครับผม มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งเนี่ย เดิมทีเขาบอกว่าเขาไม่ชอบเลี้ยงสุนัขนะฮะ แต่ต่อมาเลี้ยงสุนัขและมีสุนัขเป็นร้อยๆว่างั้นนะฮะ เขาพูดกับผู้ชมทางพิธีกรก็ถามว่าเพราะเหตุใดถึงได้ เลี้ยงมากขนาดนั้นนะฮะ สตรีผู้นี้ก็ตอบว่า เลี้ยงสุนัขนี่ได้ บุญ 100% ว่างั้นนะฮะ ถ้าหากว่าไปเลี้ยง ทำบุญเลี้ยงพระนี่อาจจะ 50-50 ว่างั้นนะฮะ ในประเด็นนี้พระเดชพระคุณคิดว่าชาวพุทธควรจะทำความเข้าใจในเรื่องนี้อย่างไรนะเพราะว่าถ้าพูดออกไปอย่างนั้นนี่มันรู้สึกเสียหายมากครับผม
ก็ไม่เสียหายเลยหรอกก็แสดงเราจะได้รู้ว่าแกเข้าใจแค่ไหน คือเราจะได้รู้หนึ่งตัวคนนั้น สองรู้กว้างออกไปว่าสังคมไทยเป็นอย่างนี้กันหรือเปล่า แล้วก็รู้ด้วยว่าความเข้าใจต่อเรื่องพุทธศาสนาหลักธรรมที่คนไทยเรามีแค่ไหน แล้วเราจะได้เอามาเป็นฐานในการที่จะคิดแก้ปัญหา นะ ก็ดีนะเลยว่า แกว่าทำบุญให้หมาดีกว่าถวายพระใช่ไหม มันอยู่ที่ว่าอะไรเป็นเกณฑ์ตัดสิน หนึ่งแกเข้าใจความหมายของคำว่าบุญว่าอย่างไร และสองแกใช้เกณฑ์อะไรตัดสินในความเป็นบุญนั้นนะ มันก็โยมอยู่ด้วยกันแหละถ้าเข้าใจความหมายของบุญแกนึกว่าบุญเป็นอะไรเป็นก้อนๆพอไปทำอะไรแล้วก็มันได้บุญอันนั้นขึ้นมาถ้าเป็นชิ้นเป็นอันนะ แกไม่ได้นึกว่าไอ้บุญก็คือคุณสมบัติที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตจิตใจของคนใช่ไหม คุณสมบัติอันนี้มันก็มาเป็นตัวเรา ที่จะเรียกว่าปรุงแต่งก็ได้มันก็คือมาสร้างสรรค์ชีวิตของเราให้เจริญงอกงามขึ้นไปมีคุณสมบัติดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นบุญก็มีหลายด้านบุญด้านจิตใจด้านความมีเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ บุญด้านความมีจิตใจเข้มแข็งนะการมีสติสมาธิการมีความเข้มแข็งเพียรพยายาม ความขยันอดทนแล้วก็บุญด้านปัญญาความรู้ความเข้าใจอะไรต่างๆโลกต่อชีวิตอะไรต่างๆเหล่านี้ อันนี้ก็คือบุญที่เป็นคุณสมบัติในชีวิตที่ทำให้ชีวิตของเราเจริญงอกงามไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าไอ้ตัวบุญเนี่ยมันเป็นเด่นที่ปัญญาและปัญญาก็จะเป็นตัวพัฒนาบุญ ทำให้คุณสมบัติในตัวเรา เป็นพื้นฐานของการที่จะเจริญก้าวหน้าไปจนเป็นพระพุทธเจ้าได้นะเป็นพระอรหันต์ได้ ทีนี้นี่มองในแง่ภายในนะ คือว่าไอ้ตัวเองเนี่ยทำบุญแล้วเนี่ย มีคุณสมบัติอะไรดีเกิดขึ้นในตัวเอง แล้วตัวเองนี่ได้พัฒนาไปเจริญงอกงามไปแค่ไหนแล้วไปเลี้ยงหมาแล้วตัวเองมันพัฒนายังไงบ้างนะมีคุณสมบัติอะไรดีขึ้นมาบ้างนะ ก็คิดดูกันละกันมันได้อันหนึ่งคือได้ปีติปลาบปลื้มใจเพราะคนเรารักอะไรชอบอะไร ทำให้แก่สิ่งนั้นได้ตามใจตนสนองความต้องการมันก็เกิดความสุขแล้วมันก็มาพร้อมด้วยปีติความปลาบปลื้มใจก็ได้บุญในแง่นั้นก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่ามันต้องมีปัญญาด้วยแล้วเราได้มองเห็นไหมว่า ที่เราทำนี่มันจะเกิดประโยชน์กับชีวิตของเรากับครอบครัวกับสังคมอย่างไรการทำบุญเลี้ยงหมานี่ต่อไปแล้วมันมีผลดีแก่สังคมอย่างไรทำให้ชีวิตมนุษย์ดีขึ้นอย่างไรบ้างไหม ทีนี้ถ้าเราทำบุญก็ถวายพระพระท่านไม่มีกำลังศึกษาเล่าเรียนแล้วก็เกื้อกูลต่อชีวิตพระนั้น พระท่านก็มีชีวิตที่เจริญงอกงาม แล้วก็ท่านอาจจะไปสั่งสอนผู้คนธรรมะก็ขยายออกไปสังคมรู้ทิศรู้ทางว่าจะทำอะไรจึงถูกต้องดีงามและประพฤติถูกต้องใช้ธรรมะให้เป็นประโยชน์สังคมนั้นก็เจริญก้าวหน้า มีความร่มเย็นเป็นสุขนี่แหละคือบุญที่มันมีผลออกไป นี่ก็คุณไปทำบุญเลี้ยงหมาอยู่แล้วก็มันจะเป็นยังไงเนี่ยมันจะเกิดผลอะไรกับชีวิตต่อสังคมอะไรบ้างอ่ะใช่ไหม อันนี้ที่เราถวายพระก็เพราะพระเนี่ยท่านเป็นผู้ดำรงธรรมรักษาธรรมเผยแผ่ธรรมทำให้ธรรมะนี้อยู่ในโลกต่อไปแล้วก็เผยแพร่ออกไปเป็นประโยชน์กับชีวิตสังคมมนุษย์ เพราะนั้นเราก็ไปเลี้ยงพระเพื่อให้ท่านมีกำลังที่ท่านจะได้ไปปฏิบัติศาสนกิจจะเป็นการเล่าเรียนก็ตามเป็นการศึกษาปฏิบัติก็ตาม แล้วก็เป็นการเผยแผ่ธรรมคำสอนก็ตามใช่ไหมแล้วประโยชน์มันก็ออกไปสู่ประโยชน์สุขของชาวโลก แล้วก็รวมแล้วก็คือว่าทำให้โลกนี้ดี นะ นี่ก็คุณเลี้ยงหมาก็ใช่มันก็ทำให้โลกนี้ดีส่วนหนึ่งแต่มันดีในวงแคบมากเหลือเกินนะ ก็อธิบายแค่นี้ไม่ทราบพอหรือเปล่า แกก็บอกว่าก็ดีได้บุญก็อนุโมทนาด้วยในแง่ว่าถ้าคุณรักหมาคุณก็ได้ความปลาบปลื้มใจ แต่ว่า มันถ้าพูดแรงมันเสียนะ คือคนเราพอจิตมันไปผูกพันอะไรเนี่ยรักมากแล้วมันยึดติด ต่อไปเนี่ยเอาหนึ่งในแง่ของจิตใจ คุณจะเกิดไอ้สิ่งที่ตรงข้ามกับบุญคือบาปได้ง่าย พอใครมาทำอะไร ต่อสุนัขของคุณเนี่ยคุณจะโกรธ และบาปก็เกิดขึ้นใช่ไหมเอาละทีเนี้ยเรื่องวุ่นวายก็เกิดขึ้น ต่อไปจิตคุณเกิดยึดเรื่องหมาเข้าไปรักหมามาก ถ้าเอาในแง่เชื่อเรื่องตายแล้วเวียนว่ายตายเกิดจิตยึดหมานี่ตายแล้วไปเกิดเป็นหมาอีก แล้วทำไงอ่ะใช่ไหม คือคนเรานี่จะไปเกิดเป็นอะไรอยู่ที่ภูมิจิต คุณสมบัติของจิตแล้วก็ความผูกพัน ถ้าจิตมันไปยึดติดอะไรมันก็ ไปหาสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดา นะระดับจิตหนึ่งแล้วก็สิ่งที่จิตเกาะเกี่ยวยึดหน่วงหนึ่ง เหมือนอย่างกับที่เขาพูดถึงหลวงปู่สมเฝ้าทรัพย์ไง นะแกยึดติดผูกพันกับเรื่องทรัพย์นั่นก็เลยตายแล้วไม่ไปไหนเลยก็เลยไปเฝ้าทรัพย์อยู่นั่นแหละอาจจะไปเกิดเป็น ตัวอะไรสักตัวหนึ่งที่ไปอยู่ใกล้ๆกับไอ้ขุมทรัพย์นั้นก็เหมือนอย่างในเรื่องโบราณที่มีในคัมภีร์ที่ว่าเขาไปฝังทรัพย์ไว้ นี่รู้คนเดียว รู้คนเดียวต่อมาจะตายก็ไม่ทันบอกใครใช่ไหม จิตมันก็ห่วงขุมทรัพย์นั้นก็เลยตายไปเกิดเป็นตัวอะไรจำไม่ได้แหละเฝ้า ขุมทรัพย์อยู่ที่นั่นเอง ก็ไม่ดีเนี่ยเพราะนั้นก็ต้องระวังคือต้องมีปัญญาเยอะๆคนที่ทำบุญเนี่ยยิ่งมีปัญญามากเท่าไหร่ก็จะยิ่งสามารถพัฒนาบุญขึ้นไป เพราะบุญเนี่ย มันเป็นด้านจิตใจ และในจิตใจตัวสำคัญองค์ประกอบหนึ่งที่ทางพุทธศาสนาแยกออกไปเลย แยกไปเป็นตัวสำคัญมากก็คือปัญญาปัญญาอาศัยใจอยู่เป็นคุณสมบัติของจิตใจ แต่เพราะเป็นเรื่องใหญ่มากเป็นแดนหนึ่งเลยพุทธศาสนาก็แยกเอาปัญญานี้ไปออกเป็นแดนหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนแรกจะพูดรวมๆว่าบุญ ต่อไปพอเป็นบุญขั้นสูงจะเอาปัญญามาเป็นตัวใหญ่เลย ปัญญาจะเป็นตัวใหญ่เป็นตัวนำของบุญ แล้วปัญญาจะมาพัฒนาบุญให้มันได้ผลดียิ่งขึ้นแล้วเอาไปใช้ประโยชน์แล้วปัญญาจะเป็นตัวที่เอาบุญไปใช้ประโยชน์ได้ คนที่มีแต่บุญไม่มีปัญญามีบุญมีคุณสมบัติดีๆแต่เอาไปใช้ไม่เป็นใช่ไหม ไม่ต้องพูดถึงทรัพย์ภายในที่มีคุณสมบัติดีๆในใจเราทรัพย์ภายนอกยังใช้ไม่เป็นเลย ทีนี้คุณสมบัติภายในที่ดีก็คือทรัพย์ภายในถ้าคนมีปัญญาก็รู้จักใช้รู้จักพัฒนาคุณสมบัติที่เป็นทรัพย์ภายในของตัวเองพัฒนาไปได้อีก เนี่ยก็แม้แต่เอาไปร่างกายไปใช้จะทำประโยชน์หรือทำสิ่งที่เป็นโทษมันก็อยู่ที่ปัญญาเหมือนกันนะ ตกลงว่าต้องให้แกเข้าใจเรื่องบุญให้ครบ เราจะแยกง่ายๆว่าเป็นทานศีลภาวนาก็ได้ เป็นระดับที่เรียกว่าขั้นพฤติกรรมทั่วไปในการอยู่ร่วมกันกับเพื่อนมนุษย์ในการอยู่กับสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องของบุญในด้านจิตใจของตัวเองคุณสมบัติภายในซึ่งมีทั้งด้านความสุข แล้วก็ด้านของความเข้มแข็ง มีสมรรถภาพแล้วก็ด้านของ คุณธรรมความดีงามต่างๆและในที่สุดก็ปัญญาอย่างที่ว่านะถ้าคุณคลุกอยู่กับสุนัขเนี่ยคุณจะได้อะไรขึ้นมาล่ะนะคุณจะจิตใจจะ บางทีกลายเป็นว่า แคบลงแคบลง วกวน แล้วก็จม แล้วก็เลยหมกตัวอยู่ นะตัวก็หมกอยู่แล้วก็ใจก็หมกอยู่ แล้วปัญญาก็พลอยหมกไปด้วย <laughs> พอหมกมันก็เลยแคบมันก็จมใช่ไหม ก็ลองคิดให้ดีถ้าปฏิบัติไม่ถูกต่อสุนัขที่มีมากๆนะ พฤติกรรมชีวิตก็หมกอยู่กับเจ้าสุนัขเหล่านี้ จิตใจก็หมกหมุนเวียนอยู่เนี่ย ปัญญาก็ไม่คิดเรื่องอื่นก็อยู่แค่เนี้ย แล้วแย่เลยนะ เพราะนั้นบุญอย่างนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะก็ได้มาก <laughs> แต่ได้ด้านเดียวแล้วมันดิ่งแล้วก็พร้อมกันนั้นทำให้เกิดปฏิกิริยา พอบุญแบบนี้ที่ไม่มีปัญญาพอเนี่ยมันมีมากนะ มันเกิดปฏิกิริยาบาปมากด้วย อย่าลืมว่ากุศลเป็นปัจจัยแก่อกุศลได้อกุศลเป็นปัจจัยแก่กุศลได้ใช่ไหม ทีนี้กุศลในที่นี้คือบุญเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติไม่เป็นกุศลบุญนี่ก็เป็นปัจจัยแก่บาปนะ ก็หมายความว่าทั้งๆที่มีบุญเอาบุญนี้มาเป็นปัจจัยทำให้เกิดบาปขึ้นมา เพราะว่าอย่างเช่นว่าเรามีโลภะ เราชอบเรารัก ยึดติดอะไรขึ้นมาเพราะสิ่งนั้นถูกกระทบเราเกิดปฏิกิริยาเกิดโทสะ เพราะนั้นจากโลภะก็ทำให้โทสะเกิดขึ้น จากโทสะเพราะเกลียดในคนนี้ ใครไปเกลียดในคนนี้ด้วยกับเราเราก็เกิดโลภะชอบราคะชอบในคนนั้นใช่ไหมเนี่ยดังนั้นท่านก็บอกว่าโลภะเกิดจากโทสะได้โทสะเกิดจากโลภะได้นะ อันนี้เป็นเรื่องของระบบเหตุปัจจัยเป็นระบบความสัมพันธ์ที่ต้องรู้เข้าใจ ฉะนั้นก็ บอกคุณคนนั้นบอกว่าก็ดีแล้วแหละแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าอย่าลืมพัฒนาปัญญาด้วยนะ ต้องเข้าใจอะไรต่างๆให้ถูกต้องนะ ให้บุญนี้มันมาเป็นคุณสมบัติที่พัฒนาชีวิตของเราขึ้นไปอีก ต่อไปแล้วบางทีไปถึงระยะหนึ่งเนี่ยแก หมกตัวอยู่ใจแกติดอยู่แค่นั้นแล้ว ไม่รู้ตัวหรอก สุขมันก็เป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์เพราะมันเป็นสุขธรรมดาใช่ไหม แล้วก็ต่อไปก็กลายเป็นว่าจากสุขที่มากก็ยิ่งทุกข์มากนะ เมื่อไม่มีปัญญามาแก้ไขถ้าคนมีปัญญาแก้ไขสุขมาก พอสุขหมด ก็ทำจิตหลุดพ้นไปได้ก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมเนี่ยเพราะนั้นบอกถึงไงคุณต้องหาปัญญาแน่ๆเนี่ยไม่งั้นคุณสุขมากตอนนี้คุณจะทุกข์มากต่อไป แต่ที่จริงก็พูดก็ดีนะคนไทยเราเนี่ย มันจะเพลินเหลือเกินกับเรื่องเราเนี่ย เพลินแล้วก็ไม่คิด ที่จะทำที่จะปฏิบัติ ไม่พัฒนาตัวเองนะ คือเป็นวัฒนธรรมนอกจาก คนไทยเราเนี่ยนะวัฒนธรรมทางจิตใจดี แต่ว่าขาดวัฒนธรรมแห่งปัญญาวัฒนธรรมแห่งปัญญาแล้วก็หย่อนในเรื่องวัฒนธรรมแห่งการทำ <laughs> วัฒนธรรมแห่งการกระทำเนี่ยไม่ค่อยมี ซึ่งคู่กันนะวัฒนธรรมแห่งปัญญากับวัฒนธรรมแห่งการกระทำ ชอบเป็นฝ่ายรับฝ่ายเสพฝ่ายบริโภคนะ ถ้าต้องลงมือทำไม่ค่อยเอาทีนี้เด็กสมัยนี้ก็ ถ้าติดเพลินกับเรื่องเสพบริโภคเนี่ยแกก็จะไม่มีนิสัยในการทำ ไอ้นิสัยในการทำมันก็ออกหลายทางเช่นการผลิตนะถ้าออกทางเศรษฐกิจก็ไม่มีนิสัยในการผลิตเป็นนักเสพบริโภคอย่างเดียวถ้าออกในทางอื่นก็คือไม่ทำการสร้างสรรค์อะไรทั้งนั้นนะมันคิดแต่เสพบริโภคหาความสุขไป อย่างนี้ชีวิตแล้วก็สังคมจะเจริญงอกงามได้อย่างไรเพราะนั้นวัฒนธรรมแห่งการกระทำนี้ต้องพัฒนา มันก็เข้ากับที่พูดเรื่องความคิดเมื่อกี้แหละใฝ่ธรรม ใฝ่ธรรมใฝ่รู้นะธรรมในที่นี้ทอสระอำธรรมนะ ใฝ่ธรรม ใฝ่ทอสระอำธรรมได้ดีแล้วต่อไปก็ มันก็มาสู่ใฝ่ธรรมทอรหันหมอใช่ไหมเพราะว่ามันโยงกันอยู่ ใฝ่ธรรมจะทำให้สำเร็จมันต้องอาศัยธรรมถ้าไม่อาศัยธรรมมันก็ทำไม่สำเร็จตั้งแต่ธรรมะข้อปัญญาเป็นต้นไปปัญญาก็เป็นธรรมะข้อหนึ่งแล้วก็ธรรมะข้ออื่นเช่นสมาธิสติความเพียรความขยันอดทนเป็นต้นรวมแล้วก็คือธรรมพอเราใฝ่ธรรมที่จะทำให้สำเร็จตัวทอสระอำ แล้วก็นำไปสู่ความใฝ่ธรรมทรหันมอธรรม ทีนี้ธรรมตัวนี้แหละเป็นตัวเหตุปัจจัยมากมายพอมาเป็นคุณสมบัติในตัวเราได้ เราก็ทำที่ธรรมนั่นแหละเอาธรรมมาทำเอาธรรมที่เป็นทรหันมอมาทำด้วยทอสระอำธรรม พอทำตามธรรมมันก็เกิดผลสำเร็จที่เราต้องการขึ้นมานะก็ชีวิตสังคมก็พัฒนาไปได้เพราะนั้นในปีใหม่นี้ คนไทยเราเนี่ย จะต้องคิดกันให้มากว่าสังคมของเราเวลาเนี้ยเป็นสังคมที่เพลิดเพลิน ลุ่มหลงจะเรียกได้ว่าชักจะมัวเมากับเรื่องของการเสพบริโภค แล้วก็เลยไม่ค่อยมีความคิดในการที่จะทำในการที่จะผลิต ในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆไม่อยากใช้เรี่ยวแรงแม้กระทั่งเห็นการกระทำเป็นความทุกข์ โดยเฉพาะเด็กสมัยปัจจุบันถ้าไม่ได้รับการศึกษาอบรมให้ดีเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าจะสุขเมื่อได้เสพ แล้วจะต้องทุกข์เมื่อทำนะ เมื่อไรจะต้องทำทุกข์ทันทีเลย แต่ถ้าเด็กที่เขาได้รับการฝึกอบรมดีมีความใฝ่รู้ใฝ่ธรรมเนี่ย การกระทำนั้นจะเป็นตัวนำมาซึ่งความสุข เพราะเขาอยากทำ เมื่ออยากทำก็คือต้องการทำเมื่อต้องการทำได้ทำก็คือได้สนองความต้องการของตน เมื่อได้สนองความต้องการก็มีความสุขเพราะฉะนั้นคนที่มีความสุขจากการทำเนี่ยเป็นคนที่เราต้องการในสังคมนี้ปัจจุบัน เรากำลังมีปัญหามากกับคนหาความสุขจากการเสพบริโภค ถ้าหาสุขจากเสพตัวเองก็ไม่พัฒนา แล้วก็จะต้องแย่งชิงกันสังคมก็จะยิ่งเกิดปัญหาเดือดร้อน มีการเบียดเบียนกันมากก็จะเสื่อมโทรม แต่ถ้าหากว่าคนมีความสุขจากการกระทำและชีวิตของคนนั้นก็เข้มแข็งพัฒนาก้าวหน้าไปพัฒนาทุกด้าน ทางพฤติกรรมจิตใจและปัญญา แล้วก็จะทำให้สังคมเจริญพัฒนาก้าวหน้าไปด้วยการผลิตการอะไรต่างๆการสร้างสรรค์ประดิษฐ์คิดค้นมันก็จะเดินหน้าไป ฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องมาเน้นเรื่องวัฒนธรรมแห่งการทำ แล้วสังคมไทยของเราเวลานี้ก็ เป็นสังคมที่เน้นเศรษฐกิจ รัฐบาลเองก็เน้นเรื่องเศรษฐกิจมาก ตั้งเป้าว่าจะให้ประเทศนี้ ได้พัฒนาเศรษฐกิจ ได้ตัวเลขต้องไปกี่จุดไม่รู้นะหรือรู้จะอะไร6ละมั้งนะประมาณนั้นแหละ ก็ดีอยู่ถ้าพัฒนาเจริญเศรษฐกิจแต่ว่าต้องมองกันเยอะเหมือนกันแหละ หนึ่งก็เศรษฐกิจเป็นปัจจัยเนี่ยอันนี้พูดบ่อยปัจจัยก็คือว่า เศรษฐกิจไม่จบในตัวของมันเองเศรษฐกิจนั้นเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้เราพัฒนาด้านอื่นไปได้เราอาศัยอาหารเราไม่ใช่เพื่อจะมาหาความสุขจมอยู่กับอาหารเมื่อไรเรากินอาหารเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเราจะได้เอาร่างกายนี้ไปใช้ประโยชน์ไปทำการทำงานทำการสร้างสรรค์เพราะนั้นมองในภาพรวมทั้งประเทศทั้งโลกก็เหมือนกันเศรษฐกิจมันเป็นสิ่งจำเป็นเป็นปัจจัยแต่เป็นสิ่งเกื้อหนุนเราจะต้องเอามันมาใช้แล้วมีจุดหมายที่สูงขึ้นไปไม่ใช่จบแค่วัตถุ ไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจดีมีสิ่งเสพบริโภคกินใช้บริบูรณ์แล้วก็จบพออยู่แค่นั้นเศรษฐกิจจบในตัวก็ลุ่มหลงมัวเมาเพลิดเพลินแล้วก็เสื่อม ฉะนั้นก็ต้องเอาเศรษฐกิจความเจริญทางด้านเศรษฐกิจนี้มาเป็นปัจจัยเกื้อหนุนในการที่จะพัฒนาทางด้าน ปัญญาทางด้านจิตใจสร้างวัฒนธรรมสร้างภูมิธรรมภูมิปัญญาให้เจริญงอกงามยิ่งขึ้นไปต้องคิดกันให้มากเรื่องนี้ แต่ว่าก็ ในแง่หนึ่งก็เหมือนกับว่าตอนนี้เราเน้นเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเข้ากับพรพระเหมือนกันพรพระนี่เราได้ยิน บ่อยๆก็จตุรพิธพรจตุรพิธพรมี4ประการมีอายุวรรณะสุขะพละ แต่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้อีกชุดหนึ่ง เราอาจจะลืมชุดนี้พระพุทธเจ้าเน้นด้วยนะ คือปัญจพิธพรหรือเบญจพิธพรเบญจพิธพรนี่มีอะไรบ้าง มีอายุวรรณะสุขะโภคะพละนะ ข้อที่4ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นโภคะแล้วพละย้ายไปเป็นข้อที่5โภคะคืออะไรก็คือ ทรัพย์สมบัติใช่ไหมเลยพรเนี่ยเข้ากับ นโยบายของรัฐปัจจุบันก็ว่าได้คือมาเน้นเรื่องโภคะแล้วแหละฉะนั้นตอนนี้ถ้าจะต้อง หย่อนลดเรื่องการให้จตุรพิธพรไม่เน้นเรื่องการให้เบญจพิธพรแล้วถ้าบอกว่าโยมปีนี้ก็ขอให้เจริญงอกงามด้วยเบญจพิธพรชัยนะ <laughs> ว่างั้น นะก็มีอายุวรรณะสุขะโภคะพละนี่โภคะนี่ก็ความร่ำรวยนั่นเองพูดอย่างง่ายๆมีโภคะมีทรัพย์สมบัติกินใช้มาก ไอ้โภคะเองมันก็แปลว่าการบริโภคนั่นแหละก็คือมีสิ่งบริโภคมาก แต่ว่าอย่าลืมนะเอาสิ่งบริโภคเป็นปัจจัยเหมือนเรากินอาหารเนี่ยบริโภคเข้าไปไม่ใช่มาหลงมัวเมาอร่อยกันอยู่แค่นั้นแต่ว่าต้องบริโภคเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงแล้วเอาร่างกายนี้ไปใช้ทำการสร้างสรรค์สิ่งดีงามเป็นประโยชน์ต่อไปก็เอาเศรษฐกิจโภคะนี่มาเป็นปัจจัยต่อไปเป็นตัวเกื้อหนุนประเทศชาติในพัฒนาในทางภูมิธรรมภูมิปัญญาให้ได้ เพราะประเทศเราขณะนี้ไอ้ที่มัน เจริญทางเศรษฐกิจเนี่ยถ้าไปดูแล้วด้านอื่นเนี่ย สำคัญกว่านะอย่างประเทศอเมริกาที่เขาเจริญเนี่ยทางปัญญานะ ความเข้มแข็งทางปัญญาสำคัญมากเราต้องก้าวไปให้ได้จะมาอยู่แค่โภคะไปไม่รอดหรอก อันนี้โภคะนี่เราก็ต้องคิดหลายอย่างเช่นว่าโภคะก็คือรวย ก็มีว่ารัฐบาลก็อยากให้เรารวยง่ายและรวยไวนะ รวยง่ายรวยไวมันก็ดีเหมือนกันแต่ว่า ก็ต้องรวยง่ายรวยไวด้วยพร้อมกับจิตใจก็ต้องเข้มแข็งทีนี้ถ้ารวยง่ายรวยไวไม่ดีเนี่ยนะต้องระวังจิตใจมันอ่อนแอ มันได้ง่ายๆแล้วก็ไม่พัฒนาไม่ฝึกนิสัยให้เข้มแข็ง เพราะนั้นก็ท่านก็ต้องหาทางที่จะทำให้คนเนี่ยมีความเข้มแข็งก็ต้องสร้างนิสัยในการกระทำวัฒนธรรมแห่งการ วัฒนธรรมแห่งการทำและวัฒนธรรมแห่งปัญญาที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยให้คนนี่มีความขยันหมั่นเพียรสร้างผลสำเร็จด้วยเรี่ยวแรงความเพียรพยายามและการกระทำของตนให้ได้ นะอย่าไปคิดว่า ได้ลาภลอย รวยทางลัดได้อะไรมาง่ายๆอย่าไปเอาแค่นั้นนะถ้าเอาแค่นั้นรวยง่ายรวยไวนี่ก็จะไม่ช่วยให้ประเทศพัฒนาจริงในระยะยาว นั้นถ้าจะต้องการให้ประเทศพัฒนาจริงระยะยาวจะต้องเอารวยง่ายรวยไวมาเป็นแค่อุบาย ชั่วประเดี๋ยว แล้วจะต้องคิดวางฐานให้ดีในการพัฒนาระยะยาว ในการที่จะสร้างคนให้เข้มแข็งพัฒนาเนื้อแท้ของตัวคนให้ได้ก็คือคุณสมบัติภายในของเขาที่ทางพระเรียกว่าบุญ ทั้งทางด้าน พฤติกรรมความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมทั้งด้านจิตใจและด้านปัญญาแล้วก็กลับเข้าไปหาเรื่องที่พูดไปแล้วก็คือ พัฒนาวัฒนธรรมแห่งการแสวงปัญญาให้ได้ แล้วก็เอาปัญญานี้มาใช้ในการกระทำ ก็มาหนุนวัฒนธรรมแห่งการทำ แล้วพอปัญญากับการทำนี่มันมาบรรจบกันได้เมื่อไหร่นะ แล้วเราจะเจริญแน่นอนเพราะว่าปัญญามันจะบอกให้ทำอะไร <laughs> มันรู้ว่าจะทำอะไรแล้วทำอะไรก็ทำไปด้วยปัญญาทำด้วยปัญญาแล้วก็มาสนองจิตใจจิตใจต้องมีเจตนาที่ดีเจตนาที่ดีประกอบด้วยเมตตากรุณาเป็นต้นใฝ่ดีปรารถนาดีต่อเพื่อนร่วมชาติต่อประชาชน ต่อโลกมนุษย์นี้ แล้วเราก็เอาปัญญามานำทางแก่การกระทำทำการให้สำเร็จด้วยปัญญานำไปสู่การสนองวัตถุประสงค์ที่มีเจตนาดีที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อความดีงามความร่มเย็นเป็นสุขร่วมกัน และอันนี้ก็จะเป็นความสำเร็จ ก็พรปีใหม่ก็คิดว่า ก็อยู่ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยซึ่งให้มองสิ่งทั้งหลายเป็นระบบความสัมพันธ์อย่าไปมองขาดตอนเป็นเรื่องเดียวๆแยกส่วนหรือสุดโต่งพอเราแยกส่วนมันก็มี แนวโน้มว่าจะไปสุดโต่ง เพราะฉะนั้นก็ไม่สุดโต่งด้วยไม่แยกส่วนด้วย แล้วเราก็เอาระบบสัมพันธ์เข้ามาใช้มองสิ่งทั้งหลายสัมพันธ์กัน ต้องมองให้ชัดว่าโภคะ ด้านเศรษฐกิจนี้จะไปสัมพันธ์กับด้านอื่นอย่างไรจึงจะทำให้เกิดการพัฒนาที่นำไปสู่จุดหมายแห่งสันติสุขที่แท้จริง แล้วอันนั้นก็คิดว่าจะทำให้ประเทศชาติ บรรลุจุดมุ่งหมายแห่งการพัฒนาที่แท้จริง ก็ถึงวาระขึ้นปีใหม่แล้ว ท่านทางรัฐบาลท่านก็บอกคิดใหม่ทำใหม่นะ ก็คิดใหม่ทำใหม่ก็จะต้อง คิดใหม่ทำใหม่ที่มันใหม่เสมอด้วยนะคือใหม่บางอย่างนี่มันใหม่เดี๋ยวมันก็เก่านะ ทีนี้ใหม่อะไรที่ไม่เก่า มันมีใหม่ชนิดหนึ่งที่ไม่มีวันเก่า คือใหม่ที่มันเป็นความจริงแท้ อยู่ตลอดกาลอะไรที่เป็นสัจธรรมเป็นตัวความจริงแล้วเนี่ยมันใหม่ตลอดมันไม่มีเก่า หรือมันเก่ามันก็เก่าตลอดแล้วมันก็ใหม่ตลอดจนกระทั่งความเก่าความใหม่กลายเป็นอันเดียวกันก็เลยเรียกว่าไม่เก่าไม่ใหม่ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นตกลงว่าคิดใหม่ทำใหม่ก็ขอให้ไปถึง คิด ที่มัน ยืนยงเป็นใหม่ตลอดกาล คือคิด ให้ตรงให้ถูกต้องกับความเป็นจริงของสิ่งทั้งหลาย แล้วอันนั้นก็คือคิดเป็นธรรม <laughs> ก็คือว่า อะไรที่เป็นของใหม่ตลอดเวลาไม่มีเก่าก็คือธรรมะนั่นเองพอคิดได้ถูกต้องตามความเป็นจริง ตามเหตุปัจจัยเป็นต้นแล้วมันก็ใหม่เสมอเพราะฉะนั้นก็เลยคิดเป็นธรรมทำเป็นธรรม แล้วก็เลยคิดธรรม ทำธรรม ก็ขอให้การคิดใหม่ทำใหม่ก็มาตรงบรรจบกับการคิดธรรมทำธรรมนำไปสู่จุดหมายของความ เจริญผาสุข ตลอดการยั่งยืนนานสืบไปก็ขออนุโมทนา